อัปเดตฝนล่วงหน้าวันที่ 3 ถึงวันที่ 12 ตุลาคม 2568 ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ 3-5 ตุลาคม 68 ประเทศไทยเกือบทุกภาคยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบางพื้นที่ ฝนยังมาเป็นระยะระยะไม่ขาดสายนะคะ ลมแปรปรวนทิศทางหลายทิศทาง เป็นช่วงเปลี่ยนฤดู วันที่ 6-7 ตุลาคม 68 จะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ ภาคเหนือเน้นในส่วนของจังหวัดน่าน จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา ภาคอีสานเน้นจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ และเลย สาเหตุมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังอ่อน จากพายุแมตโมที่ปกคลุมประเทศเวียดนามและสปป.ลาว สำหรับลมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้น คลื่นลมมีกำลังแรงขึ้นค่ะ 8-12 ตุลาคม 68 จะมีฝนบางแห่ง เริ่มเห็นสัญญาณลมเปลี่ยนทิศ เป็นลมตะวันออก ลมตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นการบ่งชี้ว่ามีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาค่ะ เป็นช่วงเปลี่ยนฤดู อากาศจะแปรปรวนในวันเดียว เช้าฝนตก เย็นอากาศหนาว กลางวันร้อน จะต้องระวังสุขภาพค่ะ อัปเดตในส่วนของพายุโซนร้อนแมตโมเช้านี้ 3 ตุลาคม 68 ศูนย์กลางอยู่ที่ทางตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือผ่านเกาะลูซอน ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบน คาดว่าจะไปเกาะไหหลำและขึ้นฝั่งที่จีนตอนใต้ หรือไม่ก็ประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 6 ถึง 7 นะคะ ใครจะเดินทางไปทางโน้นก็เช็คสภาพอากาศก่อนการเดินทางให้ดี พายุนี้ไม่เข้าสู่ประเทศไทยโดยตรง แต่เมื่ออ่อนกำลังลงจะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ยังไงก็อัปเดตติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะ คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ